เรียนท่าน รัตนะสวามีชัยท่านคณะทำงานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทุกจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ท่านหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกร ทุกจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่าน ท่านอดีตสว supply chain นะครับตามนโยบาย Quick Win ของพี่น้องเกษตรกร ในภาคอีสานของเราซึ่ง มีข้อมูลโดยทั่วกันว่า เรามีทักษะในการ ทำการเกษตรนะครับโดยเฉพาะถ้าเรื่องเลี้ยงโคก็ถือว่า น่าจะไม่แพ้เกษตรกรในภูมิภาคอื่นๆ
เรียนท่านรัตนสวามีชัย ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านเอกลักษณ์คนซื่อประจำสำนัก เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ท่านประธานสภาเกษตรกร จังหวัด ท่านหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดทุกจังหวัดในภาคอีสานที่มาร่วมงานนะครับ ท่านสมาชิกสภาคน เกษตรแห่งชาตินะครับ ผู้บริหาร สำนักงานสภากร แห่งชาตินะครับแล้วก็ ท่านสมาชิกสภาเกษตรกร จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านสื่อมวลชนท่านเกษตรกร องค์กรเกษตรกรทุกองค์กร เครือข่ายของสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด กระผมดรประจักษ์บุญกาพิมพ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด ในนามของประธานคณะทำงานผู้ประสานงานสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัด ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเสียสละเวลา มาเป็นประธานในการเปิด เวทีรับฟังความคิดเห็นต่อร่างข้อเสนอเชิงนโยบาย ห่วงโซ่อุปทานโคเนื้อยั่งยืน supply chain นะครับ ซึ่งท่านประธานสภาเกษตรกรแห่งชาตินี่ ได้มอบหมายให้ท่าน รัตนะนะครับท่านที่ปรึกษา มาเป็นประธานให้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับ ท่านประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติมีวัตถุประสงค์ ร่วมกันกับสมาชิก ทั่วประเทศนะครับ ที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร ปัญหาก็คือปัญหาโคเนื้อราคาตกต่ำแล้วก็ขายไม่ได้ นะครับที่ประชุมมติ ของสภาเกษตรกรแห่งชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีมติว่าต้องแก้ไขปัญหานี้นะครับให้เป็นนโยบายหลักนะครับ เพื่อที่ เมื่อได้ข้อยุติแล้วท่านประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติจะได้นำเรื่องนี้เข้าไปเสนอต่อรัฐบาลตามอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง นะครับ เราจะแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำไม่ได้แก้ปัญหาเฉพาะราคาที่ตกต่ำอย่างเดียวนะครับ ซึ่งในองค์ในการอภิปรายครับท่านประธานครับในการอภิปรายนั้นผู้อภิปรายจะไปถกกันให้เห็นว่าต้นน้ำมีอะไรกลางน้ำมีอะไรปลายน้ำมีอะไร ซึ่งวันนี้นะครับ เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะยกระดับ ในการเลี้ยงวัวของ ภาคอีสาน ให้เข้าสู่มาตรฐานให้ได้ นะครับวันนี้ผมกราบเรียนท่านประธานยกตัวอย่างร้อยเอ็ด ห้าหมื่นแปดพัน ครอบครัว นะครับ ได้มาตรฐาน เจ พี ห้าร้อย ครับ ห้าหมื่นแปดพัน ได้ห้าร้อยทำยังไงนั่นคือต้นน้ำกลางน้ำ เราจะเลี้ยงวัวอย่างไรให้มีคุณภาพให้ต่างประเทศยอมรับเลี้ยงวัวอย่างไรจะได้สี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัมไปขายนะครับนั่นคือสิ่งที่ต้องแก้ ราคาตกต่ำรัฐบาลต้องมองให้เราต้องกราบเรียนท่านในฐานะที่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าต้องแก้ปัญหายังไง ซึ่งวันนี้หลังจากที่ผมกราบเรียนท่านประธานท่านรองผู้ว่าท่านผู้มีเกียรติ หลังจากที่ เปิดเป็นพิธีแล้วนะครับวันนี้ตัวแทนรัฐบาลเข้ามาตัวแทนคนร้อยเอ็ดก็นั่งผมตัวแทนภาคอีสาน ต้องได้พูดคุย ออกสื่อทุกช่อง เพื่อนำเสนอต่อรัฐบาล รัฐบาลจะเอาหรือไม่เอาเป็นเรื่องที่รัฐบาลฝากท่านครับท่านจะได้เห็นหากว่า ไม่ได้ขู่นะครับท่านประธานครับ แถลงข่าวผมก็จะพูด ไม่ได้ขู่ เราจะไปพบ นี่ผมชี้แจงแบบ บ้านเราเรียกว่านี่วิธีการขนาดไหนผมก็ติดนิสัยนะครับต้องพูดแบบนี้เราจะพบรัฐบาลแน่ๆครับฝากท่าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านรัตนสวามีชัย ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะซึ่งเป็น ผู้แทนของท่านประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติท่านนายฤทธิ์จำเล ซึ่งท่านสุขภาพไม่ดีกระทันหันนะครับ ได้กล่าวเปิด ในการประชุมเสวนาเรื่องนี้ในวันนี้นะครับ เรื่องของความยั่งยืนห่วงโซ่อุปทาน supply chain ตามนโยบาย Quick Win ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
เรียนท่าน ประจักษ์ ผู้กว้างขวาง ของจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะประธานของภาคอีสาน สมญานามคือผู้ท่าน ท่านเป็นผู้ที่ไม่เคยทอดทิ้งใคร รับเลี้ยงหมดนะ ท่านชัยวัฒน์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่ง ท่านเป็นคนเลือดเนื้อเชื้อไขอีสานนะครับ ผมว่าท่านเข้าใจเรื่องโคเนื้อนี่ดี ซึ่งท่านเป็นคนมุกดาหารนะ มุกดาหารนี่แค่แหล่งเลี้ยงโคเนื้อเยอะครับ น้องที่น่ารักคนหนึ่งที่มาด้วยกันนะครับแล้วอยู่ด้วยกัน นะครับ แต่ว่าหน้าตาจะดีกว่าผมเยอะเลยนะครับ น้องนาวน้องนาวน้องเอกรัฐพลซื่อซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขต้องท่านของท่านเอกภาพพลซื่อครับ น้องนาวตัวตัวนิดหนึ่งนะครับ เขาเรียกประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นะครับไปทำงานช่วย ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรอยู่ที่นั่นนะครับ ของคนภาคอีสานอย่างแท้จริง แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีขึ้นมีลง มีขึ้นมีลงครับ ท่านธรรมนัสเนี่ยนะครับท่านไปลุยจริงๆเลยนะครับลุยทั้งระบบ รื้อทั้งระบบนะครับเอาโคเนื้อเถื่อนออกให้ได้น้องนางก็ไปด้วยนะครับแก้เสร็จเนี่ย ปัญหาก็ยังติดอยู่แสดงว่าติดที่อื่นด้วยฉะนั้นนี่นะครับ รัฐบาลเขาเริ่มที่จะลุกอย่างเป็นระบบพวกเราต้องต้องสนับสนุนถ้ามีข้อมูลก็สนับสนุนเวทีนี้นะครับจะเป็นเวทีที่ พวกเราจะได้แสดงในสิ่งที่พวกเรารู้แล้วรัฐบาลอาจจะไม่รู้หรือเรารู้ร่วมกัน เพื่อขับเคลื่อนให้เป็นระบบ ให้มันเป็นรูปธรรมครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ครับก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ทางสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับจะได้ร่วมกับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับขับเคลื่อนร่วมกันนะครับ
พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ วันนี้ในนามของสภาเกษตรกรแห่งชาติ โดยเฉพาะภาคอีสาน อยากจะฝากเรื่องนี้ไปถึงรัฐบาล ในการแก้ปัญหาเรื่องการเลี้ยงโค ซึ่งราคาตกต่ำปีแล้วปีเล่ามีปัญหามากมาย เราอยากจะบอกรัฐบาลว่าช่วยเราหน่อย เราขาดทุนเราเจ๊ง หลอกเราเป็นวันๆไม่ได้นะครับคนอีสานมีหัวใจทำยังไงจะแก้ปัญหาเรื่องวัว ให้คนที่เลี้ยงวัวเขาอยู่ได้ กราบเรียนนะครับว่าความคิดของสภาเกษตรกรแห่งชาติตามกฎหมายเขาให้เราเสนอต่อรัฐบาล เราในฐานะ ยี่สิบ จังหวัดในภาคอีสานอยากจะเสนอว่า สิ่งที่เราจะทำในวันนี้คือแก้ปัญหาเรื่องการ เลี้ยงโคให้ได้คุณภาพต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ แก้ปัญหาอย่างไร เราต้องการเลี้ยงวัวที่มีคุณภาพที่ต่างประเทศต้องการเราเลี้ยงต้องการเลี้ยงวัวที่ได้มาตรฐาน จี ไอ พี อยู่ต้นน้ำสายพันธุ์ต้องดีน้ำหนักวัวต้องได้กับการเป็นที่ยอมรับของตลาด กลางน้ำเราต้องการให้มันบริโภคเนื้อที่สะอาด เราต้องการให้รัฐบาลช่วยกักกั้นอย่าให้วัวต่างประเทศเข้ามาขายแข่งเรา ถึงแม้จะมี เอฟ ที เอ ก็ช่างต้องใช้มาตรการที่ชะลอลงให้ได้นะครับเรื่องราคาหากมันขายต่างประเทศไม่ได้ รัฐบาลต้องช่วยเรา ไม่ใช่จะมาโกหกเราเป็นวันๆนะครับนี่คือสิ่งที่ภาคอีสานต้องการเช่นนั้น และ เรายังมีข้อคิดเสนอต่อรัฐบาลว่าเดี๋ยวนี้องค์การปกครองท้องถิ่นวันนี้ที่มาร่วมกับผมนี่มีตัวแทนของปลัดตัวแทนของนายกนะครับขององค์การปกครองท้องถิ่นเราต้องต้องการให้มีสัตวบาลตำบล เขาจะรู้ข้อมูลว่าคนเลี้ยงวัวกี่ครอบครัวผมยกตัวอย่างครับร้อยเอ็ดเนี่ยห้าหมื่นครอบครัวมีมาตรฐาน จี ไอ พี แค่ห้าร้อยรัฐบาลทำอะไรอยู่ต้องมาช่วยเรานะครับ เราต้องการให้ วัวเราออกต่างประเทศให้ได้ ราคาจะได้ไม่ตกต่ำเราต้องกินกินเนื้อวัวบริโภคเนื้อวัวไทย ไม่ใช่ราคาวัวต่างประเทศกิโลละสามสี่พัน เรารับประทานยังไง แล้วทำไมวัวไทยเราไม่ทำเราไม่ส่งเสริมนี่ผมนี่เป็นข้อที่คร่าวๆที่เราจะนำเสนอรัฐบาลวันนี้นะครับบอกเลยครับบอกไปยังรัฐบาลบอกว่าภาคอีสานสภาเกษตรกรนี่เป็นตัวแทนของเกษตรกร ที่เลี้ยงวัวนะครับทั่วประเทศด้วยแต่ว่าอีสานต้องการว่าเราต้องการข้อเสนอที่ผมมอบให้กับท่านที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปแล้วนะครับและจะให้ท่านประธานชาติท่านนายฤทธิ์ตำเรียนนี่ครับเสนอต่อรัฐบาลเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีในสิ่งที่เราเสนอตามกฎหมาย รัฐบาลจะทำให้ให้เราได้หรือไม่ถ้าทำไม่ได้ให้บอกเรา เราจะไปพบรัฐบาลที่ทำเนียบ ไม่ได้ขู่บอกไว้ก่อนว่าคนอีสานมีหัวใจฝากไว้นะครับท่านครับ เราไม่ยอมถ้าท่านไม่แก้ปัญหาให้เราด้วยความเคารพครับ
อันดับแรกก่อนเลยเนี่ย ผมในฐานะ ที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ ในฐานะกระทรวงเกษตรเนี่ยยินดี ที่จะร่วมดำเนินงานกับสภาเกษตรกรแห่งชาติประเด็นแรกเลยนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ย ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเนี่ย เรากำลังวางหลัก นะครับซึ่งประมาณเดือนสองเดือนจะเห็นผลแล้วตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะครับเช่นต้นน้ำเนี่ย การพัฒนาคุณภาพการวางระบบที่ จะไม่ให้โคจากต่างประเทศเข้ามานี่ครับ ต้องเข้มข้นขึ้นซึ่งขณะนี้ก็เข้มข้นอยู่แล้วนะครับ กลางน้ำเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า เขียงโคที่ขายโคเนื้อสดเลยนะครับ มันมีปริมาณน้อยเกินไปเราต้องเพิ่มปริมาณโรงฆ่าที่มันถูกต้องนี่ให้มันมากขึ้นให้เป็นของชุมชนซึ่งเนี้ยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกำลังจะหาแหล่งทุนเนี่ยนะครับมาให้ผู้ประกอบการดำเนินการเพื่อที่จะได้นำโคมีชีวิตเนี่ยป้อนมากขึ้น แม้กระทั่งเรื่องปลายน้ำเรื่องการส่งออกนี่นะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยท่านกำลังจะเดินทางไปซาอุดิอาระเบียและตะวันออกกลางรวมทั้งประเทศจีนนะครับเพื่อที่จะเปิดการค้ามากขึ้นแล้วเร็วๆนี้นะครับ เราจะส่งออกไปประเทศลาวนะครับผ่านประเทศลาวเป็นโคเนื้อแล้วในอนาคตใกล้นี้เรากำลังจะเจรจาในเรื่องของการส่งออกเป็นในลักษณะของ โคแช่แข็งเหมือนไก่แช่แข็งนะครับนะครับไม่ต้องไปโคเป็นๆนะครับจะได้เพิ่ม ดีมานด์ข้างนอกภายนอกประเทศนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตเรียนพี่น้องว่าสิ่งที่สภาเกษตรกรดำเนินการที่จะพัฒนาคุณภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่เดินทางถูกต้องแล้วครับเป็นเรื่องที่เดินหน้าได้ถูกต้องนะครับเราเข้าใจวิถีชีวิต โคกับคนอีสานอย่างแท้จริงนะครับเรื่องนี้รัฐบาลแก้ทั้งระบบครับแล้วจะเห็นผลภายในเดือนสองเดือนนี้นะครับ
ครับครับสำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ สภาเกษตรกร สภาเกษตรกรแห่งชาติและก็สภาเกษตรกรภาคอีสานได้มา ร่วมกัน ประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของ โคเนื้อหรือการส่งเสริมการเลี้ยงโคทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ ก็เรียนว่าสำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดในภาคส่วนราชการต่างๆของกระทรวงเกษตรก็ดีหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดีเนี่ย ในส่วนของ ต้นน้ำหรือว่าภาคการส่งเสริมการเลี้ยง โคที่มีคุณภาพนะในส่วนนี้นะครับทาง จังหวัดเราก็ได้มีการส่งเสริมดูแลกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในรูปแบบของเกษตรกรรายรายคนหรือว่าในรูปแบบของกลุ่มหรือองค์กร ของเกษตรกรเช่นสหกรณ์ต่างๆนะครับก็ คิดว่าเราสามารถที่จะมีศักยภาพในการผลิตโคที่มีคุณภาพได้นะครับส่วนในระดับกลางน้ำหรือปลายน้ำที่จะต้องมี การส่งออกเรื่องของราคาต่างๆเนี่ย เชื่อว่าข้อสรุปที่ได้จากการนำเสนอในวันนี้นะครับถ้าเป็นเป็นข้อเสนอที่ที่เป็นไปได้ไม่ยากมากนักแต่ก็คิดว่ารัฐบาลหรือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คงจะได้นำไปพิจารณาแล้วก็ดำเนินการตามแนวทางที่เหมาะสมนะครับก็ ขอให้เวทีในวันนี้นะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคและก็เกษตรกรทั่วไปของจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ภาคอีสานรวมไปถึงอานิสงส์ก็จะตกไปถึงเกษตรกรในประเทศไทยในภาพรวมด้วยนะครับ
ก็ ในฐานะเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางสภาเกษตรกร แห่งชาติเนาะ ที่เห็นความสำคัญในจังหวัดร้อยเอ็ดมาจัดประชุมในครั้งนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็จริงๆแล้วเรื่องโคเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยครับให้ความสำคัญเป็นอย่างมากครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ที่กระทรวงของเรานะครับ มีคณะกรรมการ Beef Board นะครับ จริงๆที่ผ่านมาก็มีแหละ แต่ตอนนี้พอท่านธรรมนัสเข้ามาขับเคลื่อนมา มันก็จะเห็นอะไรเป็นรูปธรรมมากขึ้น ตอนนี้นะครับ ทางกระทรวงเกษตรเนี่ยครับ ใน Beef Board เนี่ยมีมติว่าเราจะทำโครงสร้างราคา โคเนื้อขึ้นมาครับ เราจะทำ ราคากลางตั้งแต่เกษตร ตั้งแต่เกษตรกร โรงเชือดนะครับ แล้วก็ร้านค้าอะไรอย่างนี้ว่าแต่ละช่วงเนี่ยควรจะมีราคากลางเท่าไหร่ แล้วตอนนี้นะครับ ทางกระทรวงเกษตรโดยกรมปศุสัตว์เนี่ยครับก็กำลังเร่งรัดดูเรื่อง ค่าอาหารสัตว์ที่มันค่อนข้างสูงก็จะช่วยลด พยายามจะลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์นะครับ ก็ขอเติมส่วนของท่านรัตนะนะครับที่ปรึกษาที่พูดไปแล้วครับ ว่าทุกวันนี้ครับเราสามารถส่งโคไปที่ลาวได้แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยครับ การที่เราส่งโคไปที่ลาวเนี่ย เราต้องเขาให้เฉพาะแค่ โคที่ยังไม่ได้รับการขุนนะครับ ให้เพื่อที่จะให้คนลาวไปขุนแต่ตอนนี้นะครับ ทางกรมปศุสัตว์เนี่ยและทางประเทศลาวเนี่ยเขาอนุมัติอนุญาตให้เรา ส่งโคที่ขุนแล้วไปที่ประเทศลาวได้ ก็เป็นจุดหมายที่ดีเป็นเรื่องที่ดีครับ ก็อนาคตจะได้เป็นส่งต่ออาจจะส่งต่อไปที่ประเทศจีนหรือเวียดนามนะครับ ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วครับ ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยครับ ได้ไปเยือนประเทศจีนนะครับ ไปประชุมก็ไปเจรจาการค้าเพื่อที่จะเจรจาให้เรากลับไปส่ง โคเนี่ยครับหรือเนื้อวัวไปที่จีนได้เหมือนเดิมครับ ตอนนี้นะครับอยู่ขั้นตอน